นะครับ เสียงดนตรีตรงนั้นใคร ท่านผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่กลองโพสอยู่ในอุทยานร
ค่ะ
2นะครับมากับอาจารย์อะไร
ค่ะ คุณครูเก่งนะคะ คุณครูเอกลักษณ์เปลี่ยนแก้วข้าราชการครูโรงเรียนวัดชายหาดพลอยเจียเสงมาพร้อมกับลูกๆทีมโขนเด็กนะคะ จากโรงเรียนวัดชายหาดพลอยเจเสงของเรานะคะ วันนี้เรามีการแสดงมากมายเลยนะคะ การแสดงรำฉุยฉายพานนะคะ การแสดงรำมโนราบูชายัน การแสดงรำเซิ้งตังหวายนะคะ ค่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมมารับชมกันนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าน่าสนใจว่าตัวกระปีขนาดนี้ฝึกยังไง
โอ้โห ฝึกหลายหลายปีมากค่ะกว่าจะได้อย่างนี้ฝึกตั้งแต่ในท้องค่ะ
โอ้ย
<laughs> ฝึกตั้งแต่ในท้องเลยนะคะถึงจะเก่ง
นี่จะเกินปุยมุย
เกินปุยมุ้ยเลยค่ะ
โอเคแต่ว่า
เด็กๆแสดงท่าทางให้ท่านผู้ชมดูหน่อยลูก
นี่ครับ การ
เรามีลีลายังไงดี
วันนี้เป็นวันแรกของเทศกาลลอยกระทง
ใช่ค่ะ
ของจังหวัดสมุทรสงครามครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขณะนี้เราอยากจะว่าจับตอนไหนมาแสดงวันนี้
วันนี้ตอนหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉานะคะก็คือพระรามใช้ให้หนุมานไปถมถนนนะคะ
โอ้ ครับ
ในคลองเนี่ยแหละค่ะในมหาสมุทรนะคะ ลงไปปุ๊บก็เจอนางปลาสุพรรณมัจฉาซึ่งมีความสวยงามนะคะ เลยเกิดความหลงรักแทนที่จะจับขึ้นมาทำโทษแต่ว่า
ท่านผู้ชมครับ
เป็นเมียแทนนะคะ
แม่ บอกว่าคนนี้สวยงาม
ค่ะ
เมื่อกี้ผมเดินเข้ามาไม่มีคนไหนสักคนเดียวที่ไม่สวย
ค่ะ โอ้โห ค่ะ
โอเคต้น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โดยเฉพาะผู้นำมา
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับอีกสักครู่หนึ่งจะได้เวลาเขาแสดงโขน
ขนจิ๋วค่ะขนจิ๋วโรงเรียนวัดชายหาดพลอยเจเสงค่ะ
แล้ว ว่ามันการจับปูเสร็จกันต้องกับเรื่องอะไรที่คงใกล้เคียงกันนะ
โอ้โหสุดๆเลยค่ะ เมื่อกี้มาเล่นกันเต็มเลยค่ะ
ครับ
ก็เห็นสถานที่กว้างๆเด็กๆก็ชอบนะคะ โดยเฉพาะเนินสูง มีสถานที่ที่งดงามอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆตื่นเต้น
ท่านผู้ชมครับแม่กองโพสเผยแพร่ส่งเสริมสร้างสรรค์แบ่งปันและให้กำลังใจนี่คืองานของชาวสมุทรสงครามที่เราจะเผยแพร่ไปทั่วโลกให้ได้รู้ว่าของดีนั้นมีอยู่ในอัมพวา
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
หนุมานเร็วลุกขึ้นเชิญชวนท่านผู้ชมหน่อยเอาวักมือเชิญชวนมาดูโขนกันนะคะ
ลุกขึ้นขยับเลยครับ ครับท่านผู้ชมที่ติดตามแม่กองโพสอยู่นะครับก็อย่าลืมนะครับการแสดงจะมีครั้งนี้เดียวหรือตอนนี้
หัวเราะหน่อยลูก มีเรื่อยๆค่ะ ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีคอยสนับสนุนของให้เกียรติเรามาแสดงนะคะ เราพร้อมทุกเมื่อค่ะสำหรับโขนเด็กโรงเรียนวัดชายหาดพลอยเจเสง
นี่
ค่ะ
ผมเองยังนึกจินตนาการไม่ออกเลยว่า จับตัวเหล่านี้เขาชั้นไหนกันบ้างเนี่ย
ป.1ยกมือป.1 ยกมือป.2ยกมือป.3ยกมือ
ป .1
ป.4ยกมือป.5ยกมือป.6ยกมือ มีทุกปอค่ะ มีทุกปอให้เลือกสรร
ท่านผู้ชมครับนี่คือความอัศจรรย์
ค่ะ
Amazing ของเยาวชนไทยที่เขาฝึกฝนกันมา
ค่ะ
จับปูใส่กระด้งไม่ใช่เลยนะ
ถูกเลยค่ะ ใช่เลยค่ะถูกเลยค่ะ
<laughs> วันนี้จะได้พบกับรายการโขนจิ๋ว
ค่ะขนจิ๋วจากโรงเรียนวัดชายหาดพลอยเจียเสงกดไลค์เด็กๆกดไลค์หน่อย
อีกสักครู่นะครับจะกลับมาชมในรายการแบงคอกโพสต์ถ่ายทอดสด แล้วก็เราจะเผยแพร่ของน่ารักน่ารักของดีๆแบบนี้
ค่ะ
ให้ได้ชมกันทั่วประเทศไทยและทั่วโลกครับ สักครู่กลับมาครับเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เปิดแบงคอกโพสต์ครับไปแล้วออนไลน์ทั่วโลกแล้ว
ขอบคุณค่ะเด็กๆขอบคุณนะด้วยลูก ค่ะ อ้าวเขาไม่ได้แถบ